ทุกคนตอนนี้ห้องอยู่ติดกันนะคะ ได้ยินเสียงสองคนนั้นเฮ็ดหยัง เบิ่ง สิพาไปเบิ่ง แล้วเฮ็ดหยังกัน มันต้องขนาดนี้เลยว่ะ
เอา มันก็พอกเนาะ มันก็อยากผิวนุ่มเนาะสู
โอ้
ขัดไป
แล้วอีหยังเหลืองเอิมเฮิมเต็มตัว
พอกสครับ พอกสครับ เพราะว่าตัวนี้มันขัดได้ซุมื้อ แล้วมันก็แบบนุ่มอ่ะ เออ แฮงขัดแฮงนุ่ม แล้วที่สำคัญ มันบ่แสบผิวแม่ ก็เลยแบบพอกโบยกันเพิ่น
พอกสครับในโรงแรม
พี่น้อง ตัวนี้นะคะ มันแตกตัวเป็นสบู่ได้พร้อมเด้ นี่
จะอาบน้ำ
สครับลูกทุ่ง ผู้ใดอยากขัดเอาไปขัดได้พี่น้อง เนื้อละเอียดมากนะคะ เราเป็นสมุนไพรแท้พร้อมเด้อ นี่เป็นไพลขมิ้นสดค่ะ ผิวนุ่ม ขัดได้ซุมื้อ นุ่มมาก ใสมาก ผู้ใดอยากลองกดตะกร้าได้เลยค่ะ
เป็นสบู่ได้พร้อมปะ
แม่น เป็นสบู่ได้พร้อมด้วย เดี๋ยวเบิ่งเอา ที่รักล่างออกนี่
เขาอาย
อันนี้พ่อไปโดดแล้วได้นี่ ฮะ
เขากำลังโป๊อยู่นะเนี่ย
แล้วก็
ทุกคนนี่ มันจะเป็นสบู่ พอแล้ว อ่ะ ไม่ต้องไปล้างสบู่อีกนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสบู่ให้แล้วนะคะ นี่ เห็นปะ พอล้างน้ำออกปุ๊บ มันก็สิกลายเป็นสบู่เลยเนี่ย เห็นปะ เฮ้ย อุ้ย ดีงามพระราม 8 90 ไป กดตะกร้าเลยค่ะทุกคนค่ะ ของดีขนาดนี้ 290 หนึ่งแถมหนึ่ง ไปจ้า ไปอาบน้ำของคนเลย
พอไปก่อน
โอ๊ย
อ๋อ อาบน้ำให้กันแล้วพี่ล่า
มาอาบ